สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลนะคะ คือถ้าเกิดใครไม่แน่นอนนะคะ ก็คือจะมา พูดถึง Thailand Got Talent คือ ตอนนี้กำลังดูย้อนหลังใน YouTube อยู่นะคะ ก็คือ มีเด็กใต้จากปัตตานี มาร้องเพลงแล้วแบบว่า ซึ้งมาก ซึ้งแบบ ร้องไห้ตามเขาเหมือน ซึ้งเขาไปด้วยอะ คือ เพื่อนๆลองไปดูแล้วกันนะ เขา ร้องดีอะ <laughs> น้ำตาไหลอะ
สมชายนินศรีครับ ชื่อเล่นชื่อชายครับ
คุณชายอายุเท่าไหร่คะ
อายุ 29 ปีครับ
มาจากไหนเอ่ย
มาจากปัตตานีครับ
มาจากปัตตานี โอ้โห
ครับ
วันนี้จะมาทำอะไรคะ
วันนี้มาร้องเพลงที่แต่งเพื่อสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
เห็นไหม ตัวเองเชื่อไหมถ้าเกิดเขาเป็นกรรมการด้วยเขาให้
ทำไมถึงอยากมาที่นี่คะ
ลองฟังดูก่อนนะเขาบอก
ผมไม่อยากจะ ให้หูต้องได้ยินเสียงปืน แล้วก็ตาผมต้องไปเห็น คนที่นอนห่อเสือมา ไม่ว่าจะซ้อนท้ายรถกระบะปิกอัพหรือว่า ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์นะครับ หรือว่า ใส่กระบะมา ซึ่งภาพมันยังอยู่ในตาของผมเมื่อตอนตรุษจีนปีที่แล้ว แม้กระทั่งหลานของผมหรือว่าเพื่อนหรือพ่อของเพื่อนผมที่ จากไปโดยที่ไม่มี การหวนกลับคืนมา ผมเด็กสามจังหวัดชายแดนภาคใต้คนหนึ่งที่รู้ ถึงความรู้สึก ของผู้ครอบครัวของผู้ที่สูญเสีย ถึงแม้มันจะอาจจะไม่ได้เรียกกลับคืนขึ้นมา แล้วก็อยากจะพูดถึงเพื่อนที่กำลังคิดไปในทางที่ไม่ดี ขอให้เพื่อน กลับมาเป็นเหมือนเดิม คนใต้บ้านเรายังไงก็ ทำได้ ขอให้ทุกคน ขอให้เพื่อนคนใต้ ตั้งใจ ผมเด็กสามจังหวัดชายแดนภาคใต้คนหนึ่งจะขอทำหน้าที่ตรงนี้ดีที่สุด ขอบคุณครับ
เนี่ยเห็นไหม ถ้าพูดแค่เนี้ย ให้ผ่านเลยอะไม่ต้องร้อง แต่มาฟังเพลงเขาดูเพลงเขาเพราะมาก ช่วยโหวตกันด้วยนะคะ อันนี้ไม่ได้อะไรจากเขาเลยนะแต่ว่าประทับใจ ประทับใจในที่แบบว่า
นกพิราบสีขาวจงกลับคืนมา
ฟังดูค่ะ
ปกป้องดูแลรักษาประชาได้ไหม นกพิราบสีขาวตรงนี้ลุกเป็นไฟ กลับมาปกป้องโพยภัยให้พวกฉันที ผู้คนไม่เข้าใจ กัน ต่างเข้าใจกันคนละทาง ไม่สามัคคีเหมือนอย่างที่เคยเป็น ไม่อยากเห็น คนมาฆ่ากัน จับปืนถือมีดไล่ฟันกันอีกเลย อยากจะ จับมือก็อดคอกันเลยที่เคยผ่านมา
ก ช่วยกันโหวตด้วยกันด้วยแล้วกันนะคะเพราะว่า รู้สึกว่า ซึ้งมากๆ แล้วก็ไปดูย้อนหลัง Got Talent ซีซั่น 3 วันที่
จะต้องล้มตายกันอีกสักเท่าใด
2 มิถุนา56 ไป search ดูเองแล้วกันนะ จะนานกันใหญ่ 3 นาทีกว่าแล้ว ไปละ Good night นะคะเพื่อนๆ